สำหรับลูกค้าที่สั่งเราประกอบเซต DIY ลงกล่องนะครับเราจะประกอบให้ท่านสามารถใช้ได้ทั้ง2ระบบไม่ว่าจะเป็นดูดจากถังพัก นะครับหรือต่อจากระบบประปานะครับโดยข้างกล่องก็จะมี ช่องเสียบขาเข้าแล้วก็ช่องเสียบขาออกนะครับขาเข้าก็จะมีตัวแปลง4หุ่นลดลง2หุ่นเพื่อให้สามารถต่อเข้าประปาแล้วก็เข้ากล่องได้เลยนะครับโดยจะผ่านตัวกระบอกกรองหรือจะไม่ผ่านกระบอกกรองก็ได้นะครับหรือจะดูดจากถังพักโดยใช้ หัวกรองปลายท่อดูดนะครับหย่อนลงไปในถังเพื่อกรองเศษขยะขนาดใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับวิธีการต่อสายแล้วก็ต่อตัวหัวพ่นนะครับก็เตรียมข้อต่อแล้วก็เสียบหัวพ่นลงไปในข้อต่อได้เลยนะครับหลังจากนั้นจะล็อกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ หลังจากเสียบสายไปแล้วมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับไม่สามารถดึงออกได้นะครับในกรณีที่ต้องการดึงออกจริงๆต้องคลายล็อกมันก่อนนะครับตอนนี้เราง้างล็อกไว้นะครับเพื่อให้ตัวสายแข็งแรงตัวหัวแข็งแรงนะครับดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับหลังจากนั้นเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหัวสุดท้าย นะครับทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหัวสุดท้ายนะครับเมื่อถึงหัวสุดท้ายเราจะเปิดระบบเพื่อให้น้ำเต็มระบบก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ยางอุดนะครับอุดไปที่ปลายท่อปลายข้อต่อนะครับเพื่อให้เกิด pressure นะครับ เราจะสาธิตให้ท่านดู 20 หัวนะครับ ก็ตอนนี้ pressure เต็มระบบนะครับ หัวพ่นหมอกก็ทำงานทุกหัวนะครับก็เตรียม พร้อมสำหรับไปใช้งานได้ต่างๆได้เลยนะครับ